เกิดอะไรขึ้น
พี่เขาอันตรายมากเลยอ่ะจอดอยู่ริมถนนน่ะ
เออเวลาขนของก็
ถ้าใช้กระบะแคปนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะมัดเชือกให้มันดีๆแต่ถ้าคุณไม่อยากมัดเชือกคุณมาหาเรานี่มีรถให้เลือกหลายประเภทจะเป็นรถห้องเย็นตู้หงตู้แห้ง
ครับผม
ไม่ต้องมัดเชือก
เออตู้ทึบ
ปลอดภัยแน่นอนถ้าอยากได้รถแบบว่าตรงสายเอาไว้จับใช้งานโดยเฉพาะขนของขนของมีตอบโจทย์เลยถ้าเป็นหลังคาอลูมิเนียมจะอยู่ฝั่งนู้นไปโดยโซนนี้กันวันนี้ไปรถห้องเย็นกันดีกว่า
อืม จัดไปฮะ
นะแต่แค่จะบอกว่ามีให้เลือกเยอะมากเราพาตรงกลางมาเลยพี่โอ๊ตเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่โอ๊ตแม็กทองด้วยว่ะ
เฮ้ยอันนี้เพิ่งมาอีกแล้ว
ไม่คุ้นนะเอเชียเตอร์คูแอร์โครเวหน้าหมูป่าทำไมมันดำเงาอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตนี่มาดูดิพี่โอ๊ตขอหน่อยลงแบ่งให้คู่หน้าข้างหลังเป็นล้อกระทะผ่าแล้วดูยางดิ
โคเว อันนี้เพิ่งมาชัวร์ ยังใหม่
ใหม่ๆนะไอ้นี่ยังไม่แกะเลยมีแต่งอันนี้มาให้นิดนึง
ยังใหม่ฮะ อ่า
นะ แอบซิ่งแอบซิ่งล้อกระทะผ่าใหม่กิฟเลยพี่โอ๊ต
ประมาณโคตรใหม่เลย
เออผ้าบ้านใหม่กิฟเลยพี่โอ๊ต
แล้วก็แอร์
นี่ แอร์ดูดิแล้วล่างนงรางน้ำไม่เคยมีคนขนของหนักนะครับไม่มีสึกไอ้ยี่สิบสองตู้สูงเมตรหกนะครับผมนะครับตัวจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ความเย็นลบยี่สิบถือว่าสบายหรือจะเอาเป็นเจ้าคนนี้อุ้ย วิ่งต่างจังหวัดบ่อยพี่โอ๊ตขึ้นคงขึ้นเขาแบบป้ายป้ายลำปางมีฟงมีไฟให้มาดูกันต่อในส่วนของยางครับผมนะอันนี้ยางโอ้ยเอายางโยโกมาวิ่งงานเลยเหรอเธอ
ครับ ครับผม
ยางมีเกรดด้วยครับผมนะกันทรงกันศาสตร์ตรงรุ่น Used for Toyota Northern เบาะใหม่มากครับพี่โอ๊ตครับพลาสติกยังไม่แกะจอเดิม Toyota ล้อกระทะอันนี้ก็ตู้เอเชียเหมือนกันนะครับโอ้โห
โอ้โห
ช่วงนี้คัดสภาพจริงๆนะห้องเย็นของเราอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับผม
สวยนะ
เออทำไม
เฮ้ยทำไมล็อตนี้มาแต่ละคันมันดีจังวะ
เออเฮ้ยขอขออีกคันได้ไหม
ได้ดิมาดิ
รู้สึกมันสวยสวยสวยมากเลยอ่ะเห็นนะสังเกตไหมตั้งแต่คันหนึ่งคันสองคันสามมาลงมงลงแม็กแล้วปกติไอ้ดูถ้าเป็นล้อกระทะของผมพูดก่อนไอ้ดุมมูน่าจะไม่ค่อยเหลือละ
อ่า
นอกจากเอ่อผ่านการใช้งานมามั่งหลุดกระดงกระเด็นหายมั่งแต่นี่อยู่ครบเลยนะดูดิกระทะผ่าก็ไม่ใหม่เลยนะครับผมนะ
กระทะผ่าเรียบร้อย
ยางก็ยางใหม่ของมิชลินนะดอกดูดอกดิเต็มอยู่เลยช่วงล่างเป็นไงพี่กิฟไหม
สะอาดมากจริง
ไม่เคยสมบุกสมบันนะมาดูไหนๆก็ดูขนาดนี้ดูตู้เลยแล้วกันเธออ่าโอ้โหใหม่ทุกคันพัดลมสามใบพัดนะเธอความเย็นลบยี่สิบถือว่าเย็นไวมากนะแล้วยิ่งถ้าวางของเข้าไปแล้วสเปซในในพื้นที่ว่างมันน้อยลงเนี่ยก็ยิ่งทำให้แอร์มันเย็นมากขึ้นด้วยเห็นตรงรั้วได้ไหม
อ่า
ข้ามรั้วไปก็จะเป็นของเราอยู่จะเป็นรถเชิงพาณิชย์อยู่จะเรียงอย่างนี้แหละนะรถห้องเย็นนะครับผมนะรวมไปถึงข้างหน้าก็จะเป็นหน้าสุดก็จะเป็นรถตู้ขนของตัวอีโคนามินะครับวันนี้ผมกับพี่โอ๊ตขอตัวลาไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
เออ เนี่ยดู อืม สวัสดีครับ